สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอเป็นหนังทุกท่านครับ วันนี้มาคุยบทสรุปรีวิวหนังเรื่องนี้ครับ The Conjuring Last Rites มาคุยกันเป็นข้อๆนะครับ ฉากไหนหลอนสุดอะไรอย่างเงี้ยมาระบายหลังดูนะ มีสปอยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูระวังนะจ๊ะ ขอคุยแยกเป็นข้อๆหนึ่งเกริ่นนำนี่เป็นภาคสุดท้ายของ Conjuring แล้วนะครับ เป็นภาคที่สี่นะครับ แต่ตอนนี้ไปเช็คมายังไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นเรื่องสุดท้ายในจักรวาลไหม ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าแว่วๆเนี่ย The Nun เนี่ยก็วางแผนว่าจะทำภาคสามเหมือนกันนะ แล้วจะต้องมีแน่เลย น่าจะปิดไตรภาคอ่ะไอ้ผีแม่ชีอ่ะ แล้วหนังพวกนี้ก็ทุนไม่ค่อยเยอะด้วยแต่ทำกำไรดีทุกภาค อาจจะต้องมีแล้วครับแอนนาบงแอนนาเบลภาคใหม่ไม่รู้มีหรือเปล่ารอลุ้น แต่ว่าน่าเสียดายนะมาถึงเนี่ยพอแบบติดตามว่าเป็นภาคสุดท้ายแต่เจมส์วานเนี่ยผู้ที่สร้างจักรวาลหนังผีเรื่องนี้ขึ้นมาไม่มาทำด้วยตัวเอง ไม่มากำกับด้วยตัวเอง ไม่มาปิดตำนานด้วยตัวเองอ่ะเสียดายที่ให้ไมเคิลชาเวสทำอีกแล้วผู้กำกับคนนี้ถามว่าโอเคไหมจริงๆก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่มัน drop ๆอ่ะแกมาทำตั้งแต่ Conjuring สาม โอ้โหมาตรฐานตกฮวบ แล้วก็ไป The Nun สองต่อก็ไม่ค่อยหลอนเท่ากับ The Conjuring สอง มีเรื่องเดียวที่พอโอเคก็คือไอ้ La Llorona ผีร่ำไห้แหละพอได้ หรือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจมส์วานเขาคิดว่าเรื่องนี้มันไปได้แค่นี้หรือเปล่า ก็เลยไม่อยากมากำกับเองให้มันเสียชื่อเนาะ เพราะว่าภาคแรกภาคสองมันได้คะแนนกันเยอะมากๆนักวิจารณ์ให้ มันดันให้ไปดีกว่านี้ได้ยากแล้ว เลยไม่ทำแม่งให้คนอื่นทำเหมือนอารมณ์ Insidious ภาคหลังๆใช่ไหมก็ให้คนอื่นกำกับเหมือนกัน สอง ความรู้สึกส่วนตัวสั้นๆง่ายๆ รู้สึกยังไงกับหนังภาคนี้อ่ะสำหรับผมนะผมว่าดีกว่าภาคสามถ้าใครคิดว่าภาคนี้เป็นยังไงผมว่าดีกว่าภาคสามผมว่าภาคนี้นะครับภาพรวมบรรยากาศค่อนข้างคล้ายภาคแรก เหมือนอารมณ์ back to basic เรื่องราวการปราบผีเหตุการณ์หลอนๆเนี่ยเกิดที่ในบ้านครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วผัวเมียคู่นี้ต้องช่วยไปปราบผี จริงๆมันก็เหมือนไม่ได้แตกต่างอะไรนะแต่บรรยากาศ location สถานที่หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆหลายๆอย่างอะนะเอ่อบทมันค่อนข้างแบบนึกถึงภาคแรกมากเลย เพิ่มเติมแน่นๆคือเรื่องราวความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้นะครับที่มาถึงบทสรุปลอเรนไม่อยากรับทำคดีอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเอ็ดเนี่ยเป็นโรคหัวใจ ไม่อยากเสี่ยงให้เกิดขึ้นอีกหมอแบบเตือนแล้วว่าอย่าให้หัวใจวายอีกรอบเดี๋ยวตายก็เลยเกษียณกันเป็นแค่วิทยากรตามโรงเรียนตามมหาลัยแต่ว่ายุคสมัยเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้คนน้อยลงส่วนอีกเรื่องนึงที่สำคัญเลยลูกสาวจูดี้ก็โตขึ้นมีแฟนแล้วก็นิมิตจิตสัมผัสที่แรงขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับสานต่อจากภาคก่อนๆนะที่วางไว้อย่างยาวนานว่าจูดี้เนี่ยจะมีพลังเหมือนแม่แล้วก็มีความสำคัญมากๆในหนังต่อมาซึ่งในภาคนี้ได้เห็นเต็มๆแล้วจูดี้นี่เปลี่ยนคนแสดงทุกภาคเสียดายเนาะที่ไม่ใช่เอาคนเดิมมาตลอดนะครับไม่งั้นคงผูกพันกับตัวละครนี้ได้มากกว่านี้อย่างว่าแหละไทม์ไลน์มันค่อนข้างโดดๆเอาคนแสดงเก่าเนี่ยน้องยังอายุแค่สิบเก้าจูดี้เด็กอะแต่ว่ามีอาทอมลินสันเนี่ยก็สวยนะคนนี้เป็นจูดี้ในภาคนี้ส่วนการเดินเรื่องเนี่ยค่อนข้างไปแบบเรื่อยๆ เดี๋ยวเนิบเดี๋ยวหวือหวา อันนี้ผมว่าเป็นจุดด้อยส่วนตัวนะผมว่าไมเคิลชาเวสเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งเท่ากับเจมส์วาน ตลอดเรื่องเนี่ยมันเหมือนไม่ค่อย flow อ่ะมันเหมือนยังมีตะกุกตะกักนะครับถ้าเอาภาคหนึ่งภาคสองเป็นบรรทัดฐานนะจะเห็นง่ายมากเลยเราจะเห็นว่าถ้าไม่ใช่ฉากระทึกขวัญน่ะพอมาบทสนทนาตัวละครคุยกันน่ะเหมือนมันชวนง่วงแล้วก็ค่อนข้างยืดย้วยออกแนวเบื่อๆอยู่บางจังหวะหรือไม่รู้เหมือนกันว่าเราดูไอ้แนวเนี้ยจากภาคหนึ่ง สอง สามมาเยอะแล้วพอมาภาคสี่มันก็เลยเฉยๆแล้วแบบ ซ้ำๆอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้แต่ข้อดีมากๆก็คือจังหวะหลอกหลอนนะให้คนสะดุ้งนี่แหละภาคนี้จัดเต็มมากจัดแบบจุกๆให้รู้ว่าเออเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะ ดูไปเนี่ยก็ยังทำให้รู้สึกกดดันได้นะมันให้อารมณ์แบบ Conjuring ได้ดีมากหลายๆฉากที่คุ้นเคยทั้งมุมกล้องทั้งชั้นเชิงในการหลอกทำให้รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละลายเซ็นของ Conjuring แม้ว่าจะเป็นผู้กำกับไมเคิลชาเวสก็ทำได้ดีแล้วผมเป็นคนกลัวหนังผีด้วยดูไปก็ตื่นเต้นระทึกไปแถมมุกใหม่ๆก็มีนะที่ไม่เคยเล่นมาก่อนบ้างไม่ใช่มีแต่ฉากเดิมๆฉาก คิดดีๆฉาก create การหลอกแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยก็พอมีแล้วก็ทำให้สะดุ้งอยู่บ้างนะครับ ชวนอึดอัดแล้วก็กระอักกระอ่วนรู้สึกเสียวสันหลังตลอดอะว่าผีจะโผล่ตอนไหนสำหรับคนที่สงสัยว่าน่ากลัวไหมสำหรับภาคนี้ผมให้กลางๆแล้วกันอาจจะด้วยเรื่องราวไม่ค่อยส่งผีมันอาจจะไม่ได้ติดตามมากยังไงก็ยังสู้ผีแม่ชีไม่ได้อยู่ดีกลายเป็น iconic ระดับตำนานของหนังเรื่องนี้ไปแล้วภาคสองนี่สุดละแต่ก็ถามว่าตกใจไหมมันโผล่มาก็ตกใจครับผีบ้าผีบออะไรร้องอุ๊ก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 อย่างกะลิง อ่ะองค์รวมชอบกว่าภาคสามแต่ถ้าใครหวังจะไปดูแบบโอ้โหมันต้องสุดมากเหมือนภาคหนึ่งสองอย่าไปคิดเยอะอย่าหวังเยอะผมให้คะแนนนะฮะ แทมแต่แดมแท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 ม เจ็ดจุดห้าเต็มสิบครับผมว่าเล่าไม่น่าติดตามเท่าของเจมส์วานภาคหนึ่งสองนะ มีฉากน่าเบื่อเยอะแล้วก็หนังสองชั่วโมงสิบด้วยยาวมากแต่ภาคนี้ก็ทดแทนด้วยฉากหลอนๆฉากหลอกที่มีชั้นเชิงเยอะแล้วก็แก้ตัวจากภาคสามได้ดีมากไอตอนภาคสามนะผมจำได้เลยว่าผมให้ไปแค่หกคะแนนมั้งไม่หลอนเลยไม่น่ากลัวเลยดูแบบโคตรจืดชืดแล้วตอนนั้นนะภาคสามนี่คือแบบมาฉายช่วงโควิดพอดีโรงหนังปิดจำได้เลยต้องดูอยู่ที่บ้านมันฉายสตรีมมิ่งพร้อมกับโรงหนัง เออมันเลยทำให้ดูในบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่หลอนเท่าดูที่โรงเนาะแก้ตัวได้อยู่นะผมว่าอันเนี้ยในเรื่องความหลอนถือว่าสะใจดีนะสาแก่ใจดีผมก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเวลาฉากปราบผีขออีกนิดได้ไหมขออีกนิดได้ไหมตอนภาคหนึ่งสองอ่ะภาคนี้จัดเต็มเลยแต่แบบอารมณ์มันยังไม่ส่งเท่าภาคหนึ่งสองอะดิเสียดายสามบทสรุปหลายๆอย่างในภาคนี้นะจูดี้สรุปโทนี่แฟนขอแต่งงานโอ้โหคบกันหกเดือนเองนะพ่อแม่ก็ยอมแล้วหลังจากนั้นก็มีลูกหลานมาให้ตายายเล่นแบบสบายส่วนเอ็ดลอเรนหลังจากนั้นเกษียณของจริงไม่ทำคดีแล้วให้คำปรึกษาแค่ในมือถือไอที่มารับคดีสุดท้ายเนี่ยก็เพราะว่าจูดี้เนี่ยดันไปพัวพันไปสืบคดีของบาทหลวงกอร์ดอนที่แขวนคอตายนั่นแหละแล้วก็สืบไปสืบมาจนแบบรู้ว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านเมอร์ลเนี่ย เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อกอร์ดอนตายก็เลยเข้าไปที่บ้านก็ได้ปราบผีไม่งั้นเนี่ยไม่มีคนช่วยบ้านนี้เลยนะส่วนถ้าใครงงเรื่องผีผมสรุปให้ฟังง่ายๆปีหนึ่งเก้าหกสี่ช่วงต้นเรื่องเนี่ยผัวเมียเอ็ดลอเรนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยยังวัยรุ่นนะครับลอเรนเนี่ยท้องแล้วก็รับทำคดีไปปราบผีกระจกแล้วก็ได้เจอกับปีศาจครั้งแรกเลยครับที่มีพลังมากๆช่วงนั้นเรียกได้ว่าห้าวเกินลอเรนก็ท้องเนาะไม่ระวังเลยเจอผีหลอกจะทำให้นางเนี่ยคลอดก่อนกำหนดลูกหยุดหายใจไปตั้งหนึ่งนาทีครับสุดท้ายตื่นขึ้นมารอดจากความตายก็คลอดเป็นจูดี้นี่แหละหลังจากนั้นผัวเมียคู่นี้ตัดสินใจไม่ทำคดีนี้ต่อเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะสู้ปีศาจตนนี้ได้ก็เลยแบบหนีถอยเลยทิ้งเลยต่อมาในปีหนึ่งเก้าแปดหก ยี่สิบสองปีต่อมาครอบครัวเมอร์ลเนี่ยคุณย่าเนี่ยดันเอากระจกมาเป็นของขวัญให้หลานของขวัญวันเกิดเป็นของหายากจากนักสะสมลึกลับซึ่งที่พีคคือไอ้กระจกเนี้ยที่เอ็ดลอเรนเคยเผชิญหน้าครั้งแรกนี่แหละมีปีศาจอยู่ในกระจกบ้านเมอร์ลเนี่ยเลยเริ่มเจอเรื่องลี้ลับเรื่องหลอนๆในบ้านก็เจอผีนั่นแหละทั้งแม่ใช้โทรศัพท์อยู่จู่ๆก็มีคนดึงสายโทรศัพท์แม่คิดว่าลูกเนี่ยดึงแต่ไม่ใช่ทั้งตุ๊กตาเดินเองแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะต่อมาไอ้ลูกสองคนเนี่ยไม่ชอบก็เลยเอากระจกเนี้ยไปทิ้งแต่ทิ้งไปแล้วเนี่ยลูกคนที่ทิ้งเนี่ยก็อ้วกออกมาเป็นเลือดครับปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยออกข่าวดังพยายามขอคนช่วยเหลือแต่ไม่มีใครช่วยได้ครอบครัวนี้ก็ต้องทนอยู่ที่บ้านนี้ต่อไปเพราะไม่มีเงินที่จะย้ายบ้านด้วยนะคุณพ่อกอร์ดอนเนี่ยก็สงสารครอบครัวนี้ก็เลยไปขอให้เอ็ดลอเรนเนี่ยมาช่วยแต่โดนปฏิเสธคุณพ่อเลยพยายามสืบเองจนโดนผีฆ่าจูดี้เนี่ยสืบเรื่องพ่อกอร์ดอนจนไปหาบ้านเมอร์ต้นเหตุตอนหลังมาเฉลยนะครับหลังจากลอเรนตามมาที่บ้านนี้ก็ได้รู้นะครับว่าผีที่เจอในบ้านเนี่ยเป็นเพราะปีศาจในกระจกเนี่ยมันบงการครับผีที่อยู่ที่นี่ฮะมีสามตนเนี่ย เป็นผีเจ้าบ้านที่ฆ่ากันตายในอดีตลอเรนเนี่ยใช้จิตสัมผัสญาณทิพย์เลยนะผัวเนี่ยใช้ขวานฆ่าเมียที่มีชู้ไอ้ผีสามตนเนี้ยมันก็เลยหลอกหลอนครอบครัวเมอร์แล้วก็บางจังหวะก็จะแบบทำร้ายหรือก็ฆ่ากันให้ดูนั่นแหละฮะ ปีศาจมันทำแบบนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นข่าวแล้วก็ล่อครอบครัวเอ็ดลอเรนที่อยู่ในเมืองเนี่ยมาที่นี่ให้ได้ซึ่งมันเล็งไว้ว่าจะฆ่าจูดี้แค่เนี้ยนั่นแหละครับมันน่าจะสัมผัสพลังของเอ็ดลอเรนได้ที่อยู่เมืองนี้ด้วยกันละมั้งครั้งแรกที่มันอยากจะฆ่าจูดี้นี่ผ่านไปตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วมันยังอยากฆ่าอีกซึ่งสุดท้ายเนี่ยทั้งสามคนเอ็ดลอเรนจูดี้ก็สามารถปราบปีศาจตนนี้ได้นะครับรวมพลังกันเหมือนสะกดมันให้กลับเข้าไปในกระจกหรืออะไรสักอย่างผมไม่ค่อยมั่นใจนะเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยหนังเนี่ยค่อนข้างเร็วถ้าเอาตามความเข้าใจผมเราไม่น่าจะได้เห็นโฉมของปีศาจนะ ในเรื่องนี้แล้วก็ผัวเมียเอ็ดลอเรนไม่น่าจะฆ่ามันได้เพราะการจะฆ่าปีศาจจะต้องรู้ชื่อมันใช่ป่ะแต่นี้ไม่ได้มีการหาชื่อหรืออะไรเลยแค่เหมือนจะแบบไล่มันกลับไปแล้วก็ผนึกมันเข้าไปในกระจกแล้วก็เหมือนเอาไป ไว้ในคอลเลกชันห้องใต้ดินบ้านเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ที่เราในเห็นน่ะเป็นผีเป็นผีอ่ะอันนี้เป็นผีมันอยู่ในบ้านที่โดนกระจกคุมอีกทีถ้าเข้าใจผิดยังไงลองเสริมมันเข้ามานะหรือเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเร็วมากเลยอ่ะปีศาจตนนี้ซึ่งผมเข้าใจว่าหลายๆฉากที่เราเห็นเป็นผีอ่ะพลังกระจกนี่แหละน่าจะควบคุมผีให้มันหลอกหลอนพวกตัวละคร สี่ อ่ามาถึงฉากไหนชอบที่สุดหลอกหลอนที่สุดเพื่อนๆให้ฉากไหนสำหรับผมฉากแรกผมให้ฉากนี้ the best ฉากที่เฮเธอร์ลูกสาวในครอบครัวเมอร์ลเนี่ย สงสัยว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันเกิดของตัวเองไปกอวิดีโอที่พ่อถ่ายเอาไว้ตอนวันเกิดดูตอนเป่าเค้กตอนนั้นเนี่ยงงกันนะครับว่าเฮ้ยหนูไม่ได้เป็นคนเป่าเค้กทำไมเค้กดับเองก็ไปโทษกับคนในครอบครัวว่าเอ้ยเธอเป่าเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าโดนปฏิเสธอะนะมาดูอีกทีปรากฏว่าเจอผีเป่าเค้กผีมันมาเป่าเค้กปรากฏในกล้องซึ่งตกใจได้ไม่นานก็มีไอ้ผีฆาตกรในบ้านน่ะไอ้ผีคนผัวที่มันฆ่าชู้อ่ะแล้วก็ฆ่าเมียตัวเองอ่ะมาไล่ฆ่าน้องเฮเธอร์อีกโอ้โหผมว่าหลอนสุดแล้วฉากเนี้ยนะแล้วมีหน้าสะท้อนจออะไรอย่างเงี้ยน้องดูทีวีอ่ะเดี๋ยวซูมเข้าซูมออกแต่เสียดายตอนที่ผีเป่าเค้กอ่ะถ้าผีมองจอมานะมึงจะเพิ่มทวีคูณมากกว่านี้เลย ฉากสองฉากจูดี้กลับมาในห้องที่บ้านเก่าบ้านพ่อแม่ครับแล้วเจอแอนนาเบลโยกเก้าอี้เนี่ยผีแอนนาเบลมันยังอยู่แถวๆนั้นอยู่เลยได้เห็นหน้าแอนนาเบลแล้วก็แบบในความมืดอะเนาะพุบพุบโผล่อะโยกเก้าอี้อ่ะอันนี้เหมือนคุ้นๆว่าเคยเล่นแล้ว แต่ก็ยังเสียวอยู่เหมือนเดิมเสียวไส้มากๆกลัวมันแห่ไงแต่มันไม่แห่หรอกฉากสามผมชอบฉากที่จูดี้ไปลองชุดแต่งงานนะครับแล้วก็ไปเจอห้องกระจกที่เป็นเหมือนกระจกเขาวงกตอ่ะอันนี้เห็นในตัวอย่างแล้วใช่ป่ะผมชอบสามฉากนี้มากที่สุดเลยนะแต่พวกไคลแม็กอะไม่หลอนสักฉากเลยเน้นแอคชั่นแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงห้าบทสุดท้ายพูดถึงนิดนึงนะครับตอนหลังเนี่ยเอ็ดให้กุญแจที่แบบเก็บของเครื่องรางของขลังที่อยู่ในห้องใต้ดินน่ะให้กับโทนี่ที่เป็นแฟนของลูกจูดี้อ่ะเหมือนจะให้อารมณ์สืบทอดมึงต้องไปปราบผีกับลูกกูนะในอนาคต โดนแบบล็อกคอเลยจริงๆแม่งทำต่อได้นะภาคลูกสาวแล้วก็ไอ้โทนี่น่าจะสนุกไม่น้อยโทนี่นี่ลาออกจากตำรวจด้วยนะหลังจากนั้นพี่แกก็มีฝึกงงฝึกงานด้วยไงเอ็ดกับลอเรนไปให้ความรู้ที่ไหนมันก็ตามไปฟังด้วยอะไรเงี้ยสนใจในเรื่องลี้ลับเหมือนกันหกมี Easter egg ด้วยนะครับ Easter egg อยู่ในงานแต่งจูดี้ใครเห็นบ้างน่าจะเห็นกันทุกคนมีเจมส์วานมาร่วมงานแต่งด้วย <laughs> เด่นจัดมาทำไมให้อายบ้านนาหนวลน้องเหมือนอยากให้คนเห็นว่าเอ้ยกูมานะอะไรเงี้ยเจ็ดฉากกลางเครดิตก็เหมือนเดิมนะเป็น footage จากเรื่องจริงในคดีนี้ส่วน end credit ก็มีนะถ้านั่งฟังเพลงจนจบดูเครดิตจนจบเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะมีอะไรแบบเป็นฉากหรือว่าเกี่ยวข้องเหมือนพวกมาเวลไม่ใช่ว่ะแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นแบบให้เรารู้นะครับเกี่ยวกับ กระจกปีศาจครับที่ตัวละครปราบในเรื่องนี้ มันมีจริงๆนะครับ ถูกเก็บเอาไว้ในห้อง ใต้ดินจริงๆนะเรื่องจริงอ่ะมันเรียกว่ากระจกเรียกผีนะครับมีของจริงที่เก็บเอาไว้ด้วยเป็นภาพจริง น่าทำเป็นหนังเดี่ยวได้เหมือนกันนะ สรรพคุณมันก็ตามที่พูดเลยนะกระจกเรียกผีมันสามารถบงการผีควบคุมผีที่มันอยู่ใกล้ แต่อย่างที่ผมบอกอะเราไม่ได้เห็น ปีศาจที่จริงๆแล้วอยู่ในกระจกอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไงหรือเห็นนะนี่ไม่ข้องใจจริงๆว่ะ สงสัยต้องไปดูอีกรอบถึงจะรู้เรื่องแต่พลังมันค่อนข้างเวอร์นะตอนแรกคิดว่าจะแบบอยู่ในรัศมีบ้านดูเหมือนพ่อกระดอนนะไปที่วาติกันเพื่อจะไปขอร้องให้คนมาช่วยปราบผีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันตามไปฆ่าถึงนั่นได้เลยนะ แปด เอาจริงเรื่องเอ็ดลอเรนเนี่ยยังสามารถทำต่อได้นะผมว่าแต่เขาคงไม่อยากทำแล้วจริงๆไอ้ช่วงที่แบบแรกๆอ่ะที่เราได้เห็นเอ็ดลอเรนตอนวัยรุ่นตอนหนุ่มสาวอ่ะโอ้โห cast มาเล่นได้ค่อนข้างเหมือนเวลาฟามิก้ากับแพทริกวิลสันเลยอะถ้าจะทำเรื่องตอนวัยรุ่นคดีแรกๆหรือคดีที่หลอนๆมากกว่านี้มันน่าจะทำได้นะมีคดีที่หลอนมากกว่าสี่ภาคนี้ไหมวะอยากดูมากเลยอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับหนังเรื่องนี้ใครมีอะไรเสริมเพิ่มเติมลองคอมเมนต์กันเข้ามาคุยได้นะใครฟังจบฝากไปกดติดตามอีกช่องของผมด้วยนะครับที่ช่อง YouTube อคติหนังช่องนี้ผมก็ทำไลฟ์สดแล้วก็รีวิวซีรีส์สตรีมมิ่งอะไรอย่างนี้นะครับบางทีผมไม่ได้ลงช่องนี้นะไปหาเพื่อนคุยกันที่ช่องนั้นได้นะครับฝากด้วยครับสวัสดีทุกท่านกดไลค์กดแชร์กันด้วยขอบคุณครับ